นี่ท่านท่านที่มาช่วยผมทำกระจกผมก็เลยจะตัดผมตอบแทนโดยใช้รองทรงหรือทรงอะไรครับ
ลองทรงครับ
บอกไปเลยครับ
ลองทรงครับตัดลองทรง
ตัดรองทรงต่ำหรือรองทรงสูงรองทรงกลางครับ
เอาลองทรง ทรงต่ำเลยครับ
เออลองทรงต่ำดูนะครับผมยังไม่ตัดดูให้ดูชัดๆเลยนี่เห็นไหมทดสอบไปด้วยนะครับว่า
ขึ้น
ทรงนี้มันจะ
กลางมันเรียกว่ากลาง
ตัดเป็นรองทรงต่ำ
เอากลางดีไหมครับ
เออตัดรองทรงกลาง เป็นทรง
แกขึ้นสูงนี่สิเนี่ย
อืม
เอาแบบไม่ต้องสูงอ่ะ
ตัดรองทรงกลางไม่ต้องสูงครับ
ถัดจากต่ำไปนิดนิดนึง
ครับวันนี้ผมก็หลังจากทำกระจกเสร็จเขาก็ช่วยผมทำช่วยทำกระจกแล้วก็ถ่ายโกนหนวดลองทำให้ดูแล้วก็ลองมาตัดลองทรงต่ำอีก ผมจะให้ดูเลยนะครับให้ดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายจะชัดกว่าดูนะครับ วิธีตัดรองทรงต่ำ หนึ่ง เอาฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งครับเนี่ย สวมเข้าไปปุ๊บเปิดสวิตช์ สอง ใช้หวีอีโต้ ดูนะครับหวีอีโต้เนี่ย หวีอีโต้นี่ ตักขึ้นไปแล้วเอาฟันเบอร์หนึ่งนี่ตัดเหนือริมใบหูไปหนึ่งเส้น อย่างนี้ครับเนี่ย ทำ guideline นั่น นั่นเห็นไหมครับ คือ มุมหูกับคิ้วนะให้อยู่ในแนวเดียวกันโดยใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวสวมรองทรงต่ำครับ แล้วก็ดูด้านหลัง เช่นเดียวกันหลังใบหูเนี่ย เอาขึ้นไปหนึ่งเส้น หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นทำ guideline guideline ก็หมายความว่านำร่องในการตัดนั่นแหละครับนี่ หนึ่งเส้น หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นหนึ่งเส้น แล้วก็มาดูฝั่ง ฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันดูนะครับ เอาเอาหวีใหญ่นี่ตักขึ้นหนึ่งเส้น หนึ่งเส้นคือระหว่างคิ้วกับหูนี่แหละ พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ส่วนอื่นจะเป็นยังไงเราไม่รู้นะแต่ว่าด้านหลังใบหูเนี่ยเราก็เอา ขึ้นหนึ่งเซนเช่นเดียวกันใช้เบอร์หนึ่งเป็นตัวตัด ดูนะครับ อันนี้คือ guideline เสร็จแล้วถอดฟันเบอร์หนึ่งออก เอาหวีสร้างแบบมา ดูนะครับนี่หวีสร้างแบบ ตัดตาม guideline ที่เราขึ้นไว้เฉียงหวีตัดกับลำตัวหงายฟันหวีสามสิบองศา เป็นรองทรงต่ำแล้ว เห็นไหมครับ เป็นรองทรงต่ำแล้ว เห็นไหมครับ แล้วด้านหลังใบหูก็เช่นเดียวกัน จิกฟันปัตเตอร์เลียนเข้าไอจิกฟันหวีเข้าไปหงายฟันหวีสามสิบองศา เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลย ดูนะครับปื๊ดนั่นเห็นไหมครับ เป็นรองทรงต่ำแล้วเฉียงหวีสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวีสามสิบห้าเฉียงหวีสี่สิบห้า สี่สิบห้าคืออย่างนี้ตัดกับใบหน้า หงายฟันสามสิบห้าคืออย่างนี้ แล้วเอาสันหวีติดกับ guideline ที่เราขึ้นไว้ครั้งแรก นะครับ guideline นี่ ทำให้ดูอย่างชัดละเอียดเลยครับนี่ ลองทำดูนะครับคนไม่เป็นก็ลองได้คนเป็นก็ลองได้คนที่เป็นแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่ผมอธิบายแบบบ้านนอกบ้านนอกเป็นช่างตัดผมบ้านนอกก็ขอโทษในสิ่งที่ผิดน้อมรับแต่เพียงผู้เดียว คือใครจะว่าจะดุยังไงผมก็ทำด้วยประสบการณ์ครับช่างบ้านนอกก็ทำแบบนี้แหละครับ คือจะด่าจะว่ายังไงก็ขอโทษช่างรุ่นพี่ๆใหญ่ๆอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ผมก็สอนตามคอนเทนต์ของผมตามคอนเซปต์ของผมผมก็พูดไปด้วยทำไปด้วยครับให้ดูด้านหลังนะครับนี่ เช่นเดียวกันเพราะเรามี guideline แล้วนี่ guideline ที่เราขึ้นไว้นี่ ปุ๊บ เราก็ขยักขยักปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ แล้วก็เอาหวีมาเฉียงตัดเฉียงตัด เฉียงตัดให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เฉียงตัดเฉียงตัด ครับนี่ผมทำให้ดู ให้ให้สามารถทำตามได้เฉียงหวีตัดลำตัวหงายฟันหวีออก เฉียงหวีตัดลำตัวหงายฟันหวีสามสิบองศา นี่มันก็เป็นทรงแล้วครับนี่ ให้ดูด้านหลังนี่ยิ่งชัดเลยตรงนี้ นี่เฉียงหวีตัดลำตัว หงายฟันหวีสามสิบองศาโดยที่เอา guideline เบอร์หนึ่งที่เราขึ้นไว้น่ะ ห่างจากตีนผมขึ้นไปหาหัวเราน่ะหนึ่งเซนดูนะครับนี่ ด้านข้างซ้ายข้างขวาก็เช่นเดียวกันให้ดูจนจนรอบเลยนะครับนี่ ครับวันนี้ผมก็สาธิตไปด้วยอธิบายไปด้วยผิดพลาดขออภัย แต่ผมทำออกมาเป็นรองทรงต่ำจริงๆครับลองทำแล้วสวยด้วย ดีด้วยแขกพอใจด้วย แขกจะด่าก็ด่าในใจด่าว่าพูดมากแค่นั้นแหละครับ ช่างอ้อนพูดมากทีนี้ก็ขอโทษแขกแล้วนะครับ แขก มาจากอะไรครับเนี่ยมาจากบ้านไหนครับ
มาจากบ้านดงใหญ่ครับ
มาจากบ้านดงใหญ่หมู่ยี่สิบเนาะ
ครับ
เออหมู่ยี่สิบทีนี้ ตอนที่จะมาตัดนี่ก็มันว่างพอดีเนาะ
ว่างครับ
เออแต่ที่ทำงานอยู่โคราชเนาะ
อยู่บ้านเนี่ยครับ
แต่ว่าทำออนไลน์ส่งพระส่งอะไรใช่ไหม
ทำออนไลน์ใช่ครับ
เออเรื่องพระเครื่องเรื่องอะไรนี่ก็ติดต่อได้เลยนะครับ
ติดต่อได้เลยครับ
บอกเบอร์โทรเข้าไปด้วยเบอร์อะไรติดต่อ
ศูนย์แปดศูนย์ครับสี่สามเก้าแปดห้าห้าหกครับ
ครับอันนี้คือ
ช่อง TikTok จูนโคราช
ครับบอกไปให้เขาติดตามง่ายๆย้ำอีกทีหนึ่ง
ช่อง TikTok จูนโคราชครับ
ย้ำย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์สี่สามเก้าแปดห้าห้าหกครับ
เขาโทรไปต้องรับแน่นอนนะ
รับครับผมเบอร์ร้านประจำครับ
รับแล้ว เออเปิดร้านประจำเป็นโชห่วยพระหรือว่าเอาแผงพระนี่แหละเนาะ
แผงพระเนี่ยครับ
ครับผมครับให้ดูหน้าเขานะครับเนี่ย เมื่อกี้พูดไปแล้ว ขอบคุณชาวเน็ต
ครับผมขอบคุณมากครับ
ที่ที่ที่ติดต่อผมทางไลน์ทางเน็ตกดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะช่างอ้อนบาร์เบอร์เนาะ
ครับผม ครับ
อันนี้ลองทรงต่ำเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ